สวัสดีครับทุกคนผม A T is me นะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหมครับว่าเราจะมาทำอะไรกัน เรามาเรียนเต้น K-pop กันเลยดีกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเพลงนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะสอนนะครับ คือเราชอบเพลงนี้เป็นการส่วนตัวก็เลยไปขุดมาเต้นนะครับ แต่ว่าพอลงคลิปแล้วเนี่ยน้องๆก็ขอกันเข้ามาเต็มเลยว่าให้ช่วยสอนหน่อย เพราะฉะนั้น เอ ที ก็ไม่สามารถที่จะขัดศรัทธาทุกคนได้ครับ วันนี้เราจะมาเรียนเพลงที่ผมเพิ่งลงไปล่าสุดเลยนะครับ นั่นก็คือเพลง Simon Says ของ เอ็น ซี ที หนึ่ง สอง เจ็ด นั่นเองครับ เพลงนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่ายากใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็อยากจะบอกว่าใช่ครับ มันยากอ่ะล้อเล่น คือผมเชื่อว่าเพลง K-pop ทุกเพลงอ่ะมันก็มีทั้ง part ที่ง่ายแล้วก็ part ที่ยากนั่นแหละ แต่ไม่ต้องห่วงครับในเมื่อคุณอยู่กับ A T is me ใช่ไหมครับ ผมจะพยายามทำให้มันง่ายที่สุดสำหรับทุกคนนะ โอเค ไปเต้นกันเลยดีกว่าทุกคน ตามมา ตามมา ก่อนอื่นนะครับ ขอกลับด้านไปกระจกก่อน หนึ่ง สอง สาม อ่า นี่ก็คือข้างซ้ายนะครับ ส่วนนี้ก็คือข้างขวาเนาะ เริ่มต้นนะครับ ให้เราถีบขาขวาของเราออกไปครับอย่างนี้ ชึบ พร้อมกับยกแขนขึ้นมาแบบนี้ด้วย ปั้ง แขนขวาเนี่ยก็จะทิ่มออกไป ส่วนแขนซ้ายก็จะหักขึ้นมาแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วนะครับ ดูแขนก่อน แขนเราจะวนมาอย่างนี้ครับผม วนมาปึ๊บ วนไปทางซ้ายแทนนะครับ โดยที่แขนซ้ายก็ทิ่มออกและแขนขวานะครับ จะเปลี่ยนเป็นนิ้วชี้อย่างนี้แล้วก็มาไว้ที่ปากเนาะ ส่วนขาก็คือเปลี่ยนนะผม เปลี่ยนมาเป็นขาซ้ายออกแบบนี้บ้าง อ่า แล้วตอนที่เราออกไปเงี้ยให้เราย่อแล้วก็เด้งกลับขึ้นมานิดนึงครับผม อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ตืดปะโอเค พอเราเด้งกลับมาปุ๊บให้เราทำการชี้แขนออกมาอย่างนี้ครับปึ๊บพร้อมกับก้าวขาซ้ายด้วย แขนขวาของเรานะครับ ชี้ออกไป สี่สิบห้า องศานะ แล้วก็เอาแขนซ้ายเนี่ยมาจับไว้แบบนี้นะครับ ก้าวขาขวาแล้วก็เปลี่ยนไปชี้ทางขวาแทนบ้าง โอเค เอาแขนซ้ายของเราเนี่ยนะครับ ลูดไปที่แขนขวาครับปึ๊บ ลูดออกมาแล้วก็มาเปิดอย่างนี้ เอาขาขวาของเราเนี่ยก้าวมาตรงนี้ด้วยปึ๊บมาไขว้หน้าขาซ้ายนะครับ พร้อมกับกางมือออกแล้วก็เด้งขาซ้ายขึ้นมานิดนึง เสร็จแล้วก็วางลงครับ ก้าวขาขวาของเรากลับมาปึ๊บพร้อมกับตั้งท่านี้นะผม เอาแขนมาไขว้กันแบบนี้ แล้วก็เอาสันมือออกมานะครับ โอเค แล้วเราจะเริ่มจากการขยับไหล่ผม โดยที่จะเริ่มที่ไหล่ขวาก่อนนะ ดูเป็นอย่างนี้ ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย แต่ว่าเราจะทำการขยับพร้อมกับหันตัวแบบ สี่สิบห้า องศาด้วย ก็จะเป็นอย่างนี้ ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย อ่า ตอนซ้ายปุ๊บให้เรายกขาซ้ายขึ้นมาไขว้แบบนี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนทิศครับผม หันมาปุ๊บ สี่สิบห้า องศาหันไปทางขวาแทนนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยก็เป็นขวา ซ้าย ขวา แล้วก็ซ้ายครับ ทีนี้ก็ยกขาขวาแทนบ้างเนาะ ทำการลูดตัวไปแล้วก็วางขาขวาลง ฮึบ ลูดมาอย่างนี้ แล้วก็มาก้าวครับผม เดินแบบสแวงอีกแล้วนะ ก็จะเริ่มจากการก้าวขาซ้ายก่อน ปึ๊บ แล้วก็ชี้แขนขวาไปทางซ้ายนะครับ ชี้ไป แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นขาขวา แล้วก็เปลี่ยนเป็นขาซ้าย เสร็จแล้วเราจะสกิปเอาขาขวามาข้างหน้านะ ปึ๊บ พร้อมกับทำมือแบบนี้ อ่า ให้เอามือตั้งขึ้นมาครับผม เตรียมพร้อมที่จะบิดนะ ให้เราบิดหนึ่งที บิดขึ้นมาหนึ่งทีแล้วก็บิดครั้งที่สองผมยกขาขวาขึ้นมาเอามือมาไขว้กันอย่างนี้ ปักแล้วก็วางขาขวาลงนะครับดึงมือออกงี้พร้อมกับบิดส้นเท้าขวาออกไปด้วยฮึบเอาหัวเอียงไปด้วยนะเสร็จแล้วก็จะกลับมาครับผมแล้วก็มา ออกอย่างนี้โดยที่เอาขาซ้ายนะครับมาซ้อนข้างหลังให้เรายกแขนขึ้นมาแล้วก็ม้วนกันอ่าม้วนไขว้กันอย่างนี้นะพร้อมกับก้าวขาออกด้วยเป็นซ้ายขวาแล้วก็มาลงมาอย่างนี้นะครับผมก็ยังเป็นกางแขนนี้อยู่นะดึงข้อศอกขึ้นมาค่อยดึงข้อศอกมาเป็นฉากนี้ดึงขึ้นมาแล้วก็เตรียมตัวตบแล้วก็เด้งกลับมายืนตรงโอเคนี่ก็คือครึ่งแรกนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองทวนให้พร้อมกับร้องเพลงลองจับจังหวะดูนะเจ็ดแปดที Simon Says ตืดตืดตืด killer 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 ฮะ killer ฮะ Simon Says ตาดาตืดตืด killer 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 ปึ๊บปึ๊บท่าต่อไปก็จะเป็นท่อนไม้ไม้ไม้นะครับผมเอาขาก่อนเอาขาซ้ายของเรานะครับไปซ้อนไว้ข้างหลังขาขวาปึ๊บแล้วก็บิดไปอย่างนี้อ่าลักษณะประมาณนี้เสร็จแล้วก็ ก้าวซ้ายออกมานะครับแล้วเอาขวาขวาไปซ้อนแทนบ้างปึ๊บบิดเหมือนกัน แล้วก็ก้าวขวาออกแล้วซ้ายไปซ้อนเหมือนเดิมปึ๊บทีนี้เราจะทำการย้ำซ้ายอีกสองทีนะผมด้วยการเปิดขึ้นมาแบบนี้ครับอ่าแล้วก็ทำการย้ำไปซ้ายและซ้ายผมจะนับจากขาหลังเนาะลองดูเป็นอย่างนี้ซ้าย ขวาและซ้ายซ้ายซ้ายส่วนแขนก็จะเป็นอย่างนี้ผมตั้งขึ้นมาตอนที่เราไปซ้ายใช่ไหม บิดไปอย่างนี้ผมยกแขนซ้ายขึ้นมาอยู่ข้างบนนะก็จะเป็นแบบสี่สิบห้าเฉียงลงไปเสร็จแล้วก็เหมือนกันเลยปึ๊บเปลี่ยนเป็นขวาแล้วก็ก้าวมาเป็นซ้ายตอนซ้ำก็แค่บิดขึ้นซ้ายซ้ายตอนจังหวะปะนะเราก็ทำการเอาแขนสองข้างมา ตบลงแล้วก็เปลี่ยนมาอย่างนี้ตบปึ๊บแล้วก็เปลี่ยนมายืนหันข้างไว้แทนนะครับผมท่าต่อไปเดี๋ยวผมจะหันฝั่งนี้ให้ดูมันจะได้ง่ายๆนะครับให้เราเอาไหล่ขวาของเราเนี่ยนะครับกระแทกขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ครับปึ๊บสี่สิบห้าองศาขึ้นไปข้างบนแล้วก็ดึงกลับมาตรงกลางเสร็จแล้วให้เรากระแทกลงข้างล่างมาครับผมสี่สิบห้าเหมือนกันปึ๊บ โอเคแล้วก็กลับมาตรงกลางแล้วก็ขึ้นข้างบนใหม่ฮึบแล้วก็กลับมาแล้วก็ลงล่างกลับมาแล้วก็ขึ้นบนก็แค่หันมาทำ front knee เท่านั้นเองครับผมแล้วก็เอามือสองข้างมาจับไว้แบบนี้แล้วก็ไปไม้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 เด้งแบบฟรีสไตล์ผมเตรียมเข้าโซนมาอ่าแบบนี้ท่าต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้ครับกระโดดเอาขาขวาไปไว้ข้างหลังขาซ้ายก่อนชึบแล้วก็ตั้งแขนขึ้นมาแบบนี้ด้วยแขนขวาจะยกขึ้นมาสูงกว่าแขนซ้ายนะครับผมแล้วก็สลับกันเปลี่ยนไปเป็น อ่ะซ้ายไปอยู่ข้างหลังขวาบ้างนะครับแล้วก็เปลี่ยนมายกแขนซ้ายสูงกว่าเนาะท่าต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้เอามือก่อนมือก็คือจะเป็นวงกลมนะครับหมุนออกจากกันอย่างนี้ อ่าแล้วเราก็ค่อยๆทำการ โยกขาขวาขึ้น แล้วก็วนมาโยกขาซ้ายแล้วก็วนมาเก็บตรงกลางนะครับผมจังหวะปะให้เรากระโดดเบาๆครับพร้อมกับเอามือสองข้างออกมาจึ๊บอ่าแล้วก็มาเก็บไว้แบบนี้ถ้าสุดท้ายเราก็จะยกแขนขึ้นมาแบบนี้ครับผมอ่าเหมือนกับตั้งฉากเป็นแนวราบไปเนาะแล้วก็ทำการขยับไหล่ครับผมโดยที่เริ่มจากไหล่ขวาก่อนก็เป็นขวาซ้ายขวาแล้วก็เป็นซ้ายขวาซ้ายอ่าทีนี้ก็จะมียกขาด้วยเป็นอย่างนี้ ขวาซ้ายขวาอ่าตอนขวาทีหนึ่งให้ยกขาซ้ายขึ้นมาด้วย แล้วก็วางลงซ้ายขวาแล้วก็ซ้ายนะพอซ้ายก็ยกขาขวาขึ้นมาเป็นข้างตรงข้ามกันวางขาลงพร้อมกับม้วนแขนลงมาแบบนี้ครับ อันนี้เป็นของฮุกสองนะส่วนฮุกแรกก็จะเป็นเปิดไปแล้วแต่ฝั่งนะทุกคนก็ลองเอาไปดูนะ ทีนี้ผมจะมาทวนครึ่งหลังให้นะครับ เริ่มตั้งแต่ท่อนไม้ไม้ไม้เนาะเตรียมตัวไปเจ็ดไปไม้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 ตาตาตา and ไม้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 ตึ๊ดตึ๊ดตาดาดา and ไม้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 ตึ๊ดตึ๊ดตึงตึงไม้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 โอเค เราจะเอาทั้งสอง part รวมกันแล้วนะ ครึ่งแรกกับครึ่งหลังเตรียมตัวไปพร้อมๆกันเลยนี่ไป Simon Says ตืดตืดตืด killer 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 ฮะ killer ฮะ Simon Says ตืดตืดตืด killer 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 kill and ตึงตึงไม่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 เฮ้ตึงตะไม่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  and ตึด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 ไม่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 เพโนไม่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  ประมาณนี้แหละครับผม แต่ว่าเนื่องจากที่ผมบอกไปใช่ไหมว่า ผมไม่ได้ตั้งใจจะสอนเพลงนี้ ผมก็เลยไม่ได้ทำแบบโหมด mirror ไว้ให้ในคลิปที่แล้วนะครับผมทำไงดีอะทุกคน ไม่ต้องห่วงครับทุกคน ผมจะเอาคลิปแบบ mirror เนี่ยมาใส่ไว้ให้ในท้ายคลิปนี้เลยนะผม ส่วนใครที่อยากจะดูแบบไม่ mirror ก็ย้อนไปดูในคลิปที่แล้วเอานะผมก็เลือกเอาได้ตามใจชอบเลยเนาะหมายความว่าเราจะจากกันไปด้วยการเต้น Simon Says แบบ mirror เนาะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องฝากช่องก่อนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ A.T. is me ด้วยนะครับผมไม่มีอะไรแล้วเราขอเพลงแล้วไปเต้นกันเลยทุกคน
Simon says be cool, don't be such a fool. Simon says 우리 real vibe killer, killer. You think you know it all. Simon says 우리 real vibe killer, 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 killer. 너네들은 다 my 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 my. 너네들은 다 my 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 my. 필요 없어 그저 my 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 my. We don't pay no my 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 my. 두려워하지 마. 널 막는 건 너일 뿐. Yeah. 착각하지 마. 우린 오늘 break the rules. 눈을 뜨고 깨어나 이 순간 깊숙이 빠져들어가.